สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ เวลาก็เที่ยงพอดีเลยค่ะ เที่ยงแล้วเนาะสาวก็ออกมาที่สวนหลังบ้านนะคะ จะมาทำความสะอาดสวนหลังบ้านแล้วก็เตรียมของมาเก็บผักนะคะ นี่เนาะ มาเก็บผักนะคะ ที่รู้สึกแย่ๆก็มีคนให้กำลังใจมาเรื่อยๆนะคะ ก็ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจทุกคนจากทุกๆคนเลยนะคะ จากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ YouTube เราเนาะแล้วก็ที่รู้จักใน Facebook ที่ ส่งข้อความมาให้กำลังใจหลังบ้านนะคะ วันนี้สาวก็จะพยายามยิ้มแล้วก็เดินหน้าต่อนะคะ คนที่เขาทำร้ายจิตใจเราหรือ ทำให้เราเสียความรู้สึกก็ขอให้เขามีความสุขนะคะ ขอให้เขามีความสุข สิ่งไหนที่เขาไม่เข้าใจแล้วก็เข้าใจผิดก็ ถ้าเขาไม่เข้าใจก็ คงช่วยอะไรเขาไม่ได้นะคะ สิ่งไหนที่ไม่ใช่ความจริงสาวก็ไม่รับนะคะ ก็ขอให้เขาเข้าใจด้วยเนาะ เดี๋ยวไปเก็บผักกันดีกว่าค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูก่อนดีกว่า ว่าบรรยากาศที่สวนเป็นยังไง วันนี้มีพี่สาวมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนนะคะ ส่งข้อความมาให้กำลังใจสาวหลังบ้าน <laughs> พูดแล้วเสียงสั่น สาวก็มีกำลังใจขึ้นนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยเนาะ เดี๋ยวไปตัด อุ้ย ไม่อยากพูดเยอะพูดแล้วเป็นคนร้องไห้ไวนะคะ ไม่อยากพูดเยอะ <laughs> เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นที่สวนหลังบ้านนะคะ พรุ่งนี้จะมีญาติผู้ใหญ่มาที่บ้านนะคะ ก็เลย นี่เนาะเอามาจะเตรียม จัดโต๊ะไว้ สำหรับพรุ่งนี้ด้วยนะคะ นี่เนาะ อันนี้ก็ ยังไม่เสร็จนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็ เป็นฝั่งที่ หลังคาล่มนะคะ ฝั่งเมื่อกี้เป็นฝั่งหลังคาใสเขาจะร้อนนะคะ จะใช้สำหรับนั่งหน้าหนาวจะอุ่นนะคะ แต่ฝั่งนี้นั่งหน้าร้อนนะคะ เพราะว่าหลังคาเป็นร่มแบบนี้ ก็จะเย็นค่ะ ส่วนอันนั้นก็เป็น เวิร์ลพูลของคุณลูกชายกับคุณสามีนะคะ ฝุ่นเคอะเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้ลงช่วงนี้เนาะ ส่วนตรงนั้นก็เป็นกลุ่มของผักที่สาวไม่มีเวลาทำหรือไม่มีอารมณ์เอาลงดินนะคะ ก็เลยยังอยู่แบบนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปสวนหลังบ้านไปเก็บผักกันดีกว่าค่ะ อันนี้ก็ กระสอบทรายนะคะ ถ้าหลายๆคนรู้จักจะรู้ว่าสาวชอบนะคะ มีกระสอบทรายไว้ <laughs> ไว้ทำอะไรก็น่าจะเข้าใจนะคะ นี่เนาะ สวนผักวันนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้แดดออกตอนเที่ยงพอดี ช่วงนี้ สาวมีผักไทยเยอะนะคะ เพราะว่าไปซื้อมาจากเพื่อนด้วยก็คือใบแมงลักแล้วก็ใบกะเพราแต่ว่าที่ผ่านมาสาวซื้อมาตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ แล้วก็สาวก็เอาปลาซิวออกมาไว้ แล้วก็หมูสามชั้นออกมาไว้ว่าจะมาทำห่อหมกหน่อไม้ ใส่ใบแมงลัก แล้วก็หมกปลาซิวใส่ใบแมงลักกับ ใบผักชีลาวนะคะ แต่ว่าอารมณ์ไม่ดีก็เลยถ่ายไม่ได้ สรุปก็คือปลาซิวเน่านะคะ ก็ทิ้งไปแล้วเนาะ ส่วนใบแมงลักก็ไม่รู้ว่าจะยังรอดอยู่หรือเปล่าสาวห่อ ไม่ได้เอาเข้าตู้เย็นนะคะ เพราะตู้เย็นเต็มสาวก็ห่อแล้วก็ เอาใส่ไว้ในถังเนาะ ถ้าใช้ได้ก็ใช้ต่อ ถ้าใช้ไม่ได้ก็คงต้องทิ้งนะคะ ลมแรงเหมือนกันนะคะวันนี้เนาะ แดดดีด้วยนะคะ แดดร้อนลมแรง เพิ่งตัดหญ้าไปเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดโหระพาดีกว่าค่ะ โหระพาเขาออกดอกต้องตัดออกนะคะ นี่เห็นไหม โหระพาออกดอกต้องตัดออก นี่เนาะ แม่ดื้อบอกโหระพาถ้าหรือพวกนี้มีดอกต้องตัดออกนะคะ เพราะว่าสาวตัดไปแล้วรอบนึงเนาะ แล้วก็เอาใบเก่าๆออกด้วย เขาไม่ค่อยสวยนะคะ ก็จะแกนๆโหระพา นี่เนาะ ตัดออกให้หมด ให้เขาแตกใหม่ นี่เนาะตัดออกไปเลย รีบดอกจังเลยโหระพา ทำอะไรกินดีสาวมีมะเขือด้วยนะคะ สาวไปซื้ออุดหนุนเพื่อนก็คือใบแมงลักใบกะเพราอย่างละครึ่งกิโลเนาะ แล้วก็มีมะระ กิโลนึงมะเขือกิโลนึงมะเขือพวงอีกกิโลนึงนะคะ มะเขือกับมะระแช่ตู้เย็นแล้วก็มะเขือพวงแช่ตู้เย็น แต่ว่าใบกะเพรากับโหระใบแมงลักไม่ได้แช่ตู้เย็นเนาะ นี่ ก็ตัดใส่ไปเรื่อยๆ เมื่อกี้เพื่อนบ้านลองเครื่องเสียงนะคะ ถ่ายคลิปไปรอบหนึ่งแล้ว เสียงเพลงดังก็เลย หยุด เสียงเด็กหรือเสียงหมาเนาะร้อง อ๋อเสียงเด็ก เดี๋ยวสาวตัดต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูเนาะว่าตอนเสร็จได้เยอะขนาดไหน และนี่ก็เป็นโหระพาที่เก็บได้นะคะ ก็พอได้แกงอยู่เนาะหรือว่าไปใส่แกงนะคะ ทีนี้ก็จะมาเก็บมะเขือ ดูสิมะเขือเหลืองเอา ผักชีนี่ก็ร่วงแล้วก็ขึ้นมั่วเลยนะคะ อันนี้มะเขือเหลืองอะ่ะ ปล่อยไว้ให้เหลืองหรือว่าจะตัดดี อันนี้มะเขือมันเหลืองแล้วนะคะ จะปล่อยไว้ให้เหลืองหรือตัดดี มาตัดลูกนี้ดีกว่า นี่ลูกนี้ สาวมือ เอ้ยสาวมือ สาวซื้อไว้อยู่นะคะ กิโลนึงเนาะยังไม่ได้ทำกับข้าว อ้าวไปโดนดอกร่วงจะเป็นอะไรไหม อดเลยดอกร่วง แล้วก็มีตรงนี้อีกนะคะ ไหนเอ่ย อย่าหลบนะคะ อย่าหลบนะ นี่ มะเขือปลูกเองหนึ่งลูก ไปซื้อเขานะคะ 2-3 ลูกก็4 ยูโรแล้วนะ4-3 ลูกวันนั้นอะ ห่อละ4 ยูโรแพ็คหนึ่งมี 3-4 ลูกเอง นี่ได้2 ลูกมีตรงไหนอีก ผักสาวไม่งามนะคะ ปีนี้อากาศแปรปรวนแล้วก็ตัวเองก็ไม่ค่อย ได้ดูแลสวนดีเหมือนเมื่อก่อนด้วย เพราะว่า มัวแต่ไป เฝ้าแต่พี่ยูนะคะ ไปยุ่งกับการตัดคลิป ต่อ ทำนู่นทำนี่เนาะแบ่งเวลาไม่ถูกเองนะคะ โทษพี่ยูไม่ได้ ผักสลัดนี่ก็เป็นแบบนี้ไปแล้วนะคะ เอาไว้ให้ นกกิน แล้วก็เอาไว้จัด แต่งจานนะคะ เดี๋ยวสาวจะมาเคลียร์ตรงนี้อีก ดูสิ ผักชีขึ้นมากบผักบุ้งนะคะ โอ้เสียงเพลงดัง เดินต่อมาเก็บ พริกเก็บมะเขือเทศกันนะคะ เก็บพริกเก็บพริกเก็บมะเขือเทศ ปวดหลัง พอดีว่าสาวทำงานที่ บ้านพักคนชรานะคะ แล้วก็ พาคนแก่ออกกำลังกายนะคะ พาผู้ป่วยออกกำลังกายเนาะ นี่มะเขือเทศแดงแล้วเห็นไหม มะเขือเทศเดี๋ยวมาตัดมะเขือเทศกันนะคะ นี่ แดงแดงแล้วแดดก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวหุบนะคะ มะเขือเทศอันนี้เป็นสีเหลืองอ่ะ เนี่ย สามีถามนะคะว่ามะเขือเทศมันมีสีเหลือง ต้นนี้เป็นสีเหลือง เขาจะกลายเป็นสีแดงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็ซื้อพันธุ์ค็อกเทลสีเหลืองมานะคะ เนาะ โหระพาแตกสวยเลย ข้างบ้านเปิดเพลงเสียงดังนะคะ สงสัยจะมีงานปาร์ตี้ โหระพา อันนี้ก็เป็นโหระพาแอฟริกานะคะ ก็จะดอกแล้วเนาะ เนี่ยก็ต้องตัดออกเหมือนกันนะคะ มะเขือเทศก็ต้องเก็บ แดงแล้ว มะเขือเทศมันโดนพายุนะคะ แล้วสาวก็ตัดมั่ว ตอนนี้เขาก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ ลมก็แรงเห็นไหมคะ โอ้ยจะหักอีกหรือเปล่าอันเนี้ย ต้องผูก ต้องเอาเชือกมาผูกอีกนะคะ นี่เนาะ ได้โหระพานะคะ ได้มะเขือ เดี๋ยวตัดโหระพาแอฟริกาเพิ่ม เริ่มเหี่ยวแล้วนะคะ ตัดกลางแดด มีกระด้งเล็กด้วยนะ <laughs> กระด้งเล็กซื้อที่นี่นะคะ ไปซื้อที่ตลาดนัดเปิดท้ายขายของ ยิ่งตัดก็ยิ่งแตกนะคะ แตกออกมาเยอะเลย คงไม่ต้องเสียบแล้วมั้งต้นนี้แข็งแรงแล้วเนาะ โอ้ยลมแรงตีลังกาจะแตกไหมเนี่ย ดังป๊อกเลย <laughs> ยังถ่ายต่ออยู่ใช่ไหม ต่อตัดต่อ ตีนะคะลม ตัดกิ่งนี้ด้วย อันนี้สวยจังเลยจะตัดไปด้วยดีไหมโหระพาแอฟริกา เอ้ยโหระพาแอฟริกาตัดแล้วนะคะ แต่ว่า เหลือโหระพาเยอรมัน เดี๋ยวไว้ทำเพสโต้ดีกว่าเนาะ มาตัดมะเขือเทศกันดีกว่าค่ะ ลูกแดงสวยเลย ไปทำน้ำพริกอ่องหรือทำสลัดหรือใส่ส้มตำใส่ยำเนาะ นี่ไปทำสลัดก็ได้ เราก็จะตัดอันนี้ต่อนะคะ พวงนี้ นี่ ปลูกเองเนาะ แค่นี้ก็ดีแล้ว มีมะเขือเทศสีเหลืองด้วย ทีนี้ก็จะลองดูนะคะ ตัดมะเขือเทศสีเหลืองนี่ กิ่งอยู่ไหนเอ่ย พูดแม่ขาล่วง อ้าว ร่วงไปหนึ่งลูกเก็บค่ะ นี่ พริกต้องเอาที่ไม่สมบูรณ์แบบนี้ออก แดดก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวหุบนะคะ อันนี้คือเขาไม่สมบูรณ์เนาะเนี่ย ก็ใส่ลงไป กล้องเอียง ลมก็แรงอย่าล้มเด้อ นี่นะคะก็เป็นทั้งหมดที่สาวเก็บในวันนี้เนาะ นี่นะคะก็จะมีมะเขือเทศ นี่เยอะแยะ เยอะเลยไม่ต้องซื้อ หอมหอมหอม <laughs> หอมมะเขือเทศ หอมใบโหระพาด้วยนะคะ นี่เนาะ ได้มะเขือเปราะ2ลูกนะคะ เก็บ2ลูกเนาะ ถ้าไปซื้อก็2ยูโร3ยูโรแล้วนะคะ ถ้าร้านเอเชียแถวบ้านเนาะ ถ้าเป็นมะเขือเปราะพันธุ์นี้นะคะ จะ 3-4 ลูกก็ 3-4 ยูโรนะคะ เหมือนลูกละ38 บาทอะ ไม่ใช่ ใช่สิเนาะ4ยูโรแพ็คหนึ่ง ในแพ็คหนึ่งมี4ลูกก็ลูกละ38 บาท 38 บาท บ้านเราเนาะ นะคะ นี่ก็เป็นโหระพา โหระพาที่ดอกที่สาวตัดออกไปเนาะ ไปทำอะไรกินเนาะ อันนี้ก็เป็นโหระพาแอฟริกานะคะ ลมลมลมอย่าล้มเด้อมือถือ อากาศดีนะคะ ร้อนแต่ว่าฝนไม่ตก หลายวันช่วงหน้าร้อนปีนี้ฝนตกเยอะนะคะ แล้วก็ร้อนร้อนวันไหนร้อนก็ร้อนร้อน แดดก็มามาหุบหุบ อันนี้ก็เป็นโหระพาแอฟริกา แบบหอมมาก หอมเหมือน กะเพราอ่ะ ใช้แทนกะเพราแทนแมงลักเนาะ ไปทำอะไรกินดี นี่สวยๆ ทำยังไงจะได้รูปสวยๆทำปก หอมจังเลยอ่ะ อยากให้ได้กิน เราก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ให้กำลังใจสาวนะคะ ในวันที่สาวรู้สึกเศร้านะคะ ก็มีคนส่งข้อความไม่ว่าจะใน YouTube หรือว่าใน Messenger มาให้กำลังใจสาวนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณจากใจนะคะ สาวก็จะยิ้มสู้นะคะ แล้วก็ทำต่อไปในสไตล์ของสาวนะคะ สาวอาจจะยังตัดต่อไม่เก่ง ถ่ายมุมกล้องหรือทำอะไรยังไม่เป็นนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ สาวก็ทำในสไตล์ของตัวเอง ก็ทำจากที่ไม่รู้อะไรก็ทำมาได้ขนาดนี้ก็ดีใจแล้วนะคะ คัน คันก็เกาเนาะ <laughs> ทำมาได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วค่ะ ต่อไปจะเป็นยังไงก็มาให้กำลังใจกันต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ มะเขือเทศปลูกเองไม่ต้องล้างก็ได้นะคะ อันนี้ก็ค็อกเทลหรือเชอร์รี่ไม่รู้จำไม่ได้ กินสดจากต้นอ่ะ อร่อย อร่อยสุดก็จากต้น เด็ดแล้วกินเหมือนผลไม้ค่ะ อร่อย เดินผ่านก็เด็ดกินอร่อย ฟันไม่สวยนะคะ มีคนล้อสาวฟันห่าง ก็ฟันห่างตั้งแต่เด็ก <laughs> ห่างแบบภูมิใจ <laughs> อันนี้สีเหลือง สีเหลืองอร่อยนะคะ มีต้นหนึ่งเป็นเชอร์รี่สีเหลือง เอ้ย ไม่ใช่เชอร์รี่สิ มะเขือเทศสีเหลือง สีเหลืองก็อร่อยแต่รสชาติจะไม่เข้มข้น เหมือน อันนี้จะมีอโรมากว่าเยอะเนาะ จะหอม ไม่ต้องล้างก็กินได้ เพราะว่าเราปลูกเอง แล้วก็ฝุ่นก็มีแต่ดิน อันนี้เขาจะเปรี้ยวๆ หวานๆ อร่อย อันนี้เขาก็ออกรสหวานๆ แต่ไม่ค่อยเปรี้ยว จะจืดนิดนึง โหระพา โอ้ หอมมาก ทำอะไรกินเนาะ โหระพาเนี่ย ขอไอเดียเมนูทำอาหารด้วยค่ะ อันนี้โหระพาแอฟริกาผัดแทนกะเพราได้ หอมมาก แต่มีผักเยอะนะคะ ตอนนี้โหระพาแอฟริกา เอ้ย ไม่ใช่ ใบแมงลัก แล้วก็กะเพราเนาะ ซื้อมาเยอะ มะเขือ แล้วก็อะไรนะ มะระ มะเขือพวง มะเขือพวงผัดใส่เนื้อ แล้วก็ใส่ใบโหระพาก็ได้ ไปแล้ว มากินอวด <laughs> สวัสดีค่ะ